สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินสวนผลไม้ผสมนะคะทุกท่านเจ้าของขายเองนะคะ แปลงนี้ค่ะมีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวา ติดถนนคอนกรีตนะคะ ห่างจากถนนดำเพียงแค่ ห้าสิบ เมตรค่ะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่บ้านป่าไหน่ ตำบลป่าตุ้ม อำเภอเทศบาลพร้าว จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เจ้าของเสนอขายในราคาไร่ละ สองแสนหกหมื่น บาท พื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สิบห้า ตารางวาค่ะ ภายในพื้นที่นะคะก็เป็นสวนผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ มีทั้งลำไย ลิ้นจี่ มะม่วง กระท้อนนะคะ ทุกอย่างที่เอ่ยมานี้คือเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้หมดแล้วนะคะทุกท่าน อายุการปลูกอยู่ที่ เก้าถึงสิบ ปีแล้วทีเดียวนะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในสวนยังทำการขุดบ่อนะคะ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่หนึ่งสระปล่อยปลานิลไว้เรียบร้อยเลยค่ะทุกท่าน และยังนำน้ำนะคะมาใช้กับสวนผลไม้ในแปลงในพื้นที่ได้อีกนะคะ เจ้าของได้เดินท่อแป๊บน้ำค่ะ ทั่วบริเวณที่ปลูกต้นไม้แล้วนะคะทุกท่าน ผลผลิตที่ออกมาจากในสวนนะคะ จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงในสวนเลยทีเดียวนะคะ ทำเลตรงนี้นะคะไม่เปี่ยวค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ดินดีน้ำดีค่ะ ท่านใดต้องการเป็นเจ้าของสวนผลไม้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ นัดชมพื้นที่ก่อนได้ค่ะทุกท่าน หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสายตรงคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ JK โน ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ